ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ลงเอยดีเนาะ ลงเอยดีเนาะ
ค่ะวันนี้เจ้คำสามตัวเต็งในมาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงแปงค่ะ ค่ะลุงแปงนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะย่างสวนกันค่ะ
เอาไว้เฮ็ดหยัง ทางไฟ
เพิ่นก็ ถามกันเรื่องเลขเนาะค่ะว่าสิใดตัวใดเฮากะไป ติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะ คุณลุงแปงค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะลุงแปงค่ะ
เออสวัสดีทุกคนสวยมากเด้องวดนี่จะให้ ตอนรับปีใหม่ได้หน่อย
ค่ะ เพราะว่า
คือความลุงเนาะ
เพราะว่าลุงนี่ตอนรับปีใหม่ทุกทุกเทื่อเลย
เพิ่น เพิ่นบอกว่าตอนรับปีใหม่กับสองหากับเขามาของลุงเนี่ย
สิโศกมาน ค่ะ เพราะว่าลุงงวดที่แล้วของเพิ่นเขาเนาะ
ค่ะ ตัดเอาเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นฝันเห็น พระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
เพิ่นกราบไหว้เพิ่นก็ตีใส่สองห้าห้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเขาค่ะเลขลุงค่ะ
ผูกแขนเป็นผูกแขนให้สองเส้นเด้
ค่ะ
แม่นเพิ่นก็ผูกแขนให้สองเส้นก็สองเนาะ
ค่ะสองหาหา
ค่ะ ค่ะมางวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันค่ะ ฝันจังไดคะลุง
เออพันมาพันสองเถื่อ
ค่ะ
พันสองเถื่อบ่พันเถื่อเขาเรียกนี่ละ
ค่ะ
พันทีแรกไปเลยขี่เกียน ขี่เกียน ผีครับครับเกียน
ผีขับเกียน
คอยเป็นนางเส้นกระสอบเขาบ้านนี้
อ๋อ
นางเส้นกระสอบเขา มาเขาคือขี่เกียนขี่ไปขี่มามันเป็นรถบ้าน
โอ
<laughs> นะก็
้
เกียนเป็นรถ
เกียนเป็นรถไถนาบ้านรถแตกรถแตกรถแตนนะ
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ
ขี่ไปขี่ไปไปอีกมัน คุณนั้นนั่งทึ่งเขาละคุณละ มันก็นั่งไปนั่งไปแอดแอดไปในเกียนเนาะ
เกียนมันก็ดังเนาะ
เออมาไปหอดทำนึงว่าเป็นเป็นรถไถอีแตกมันอ้าว เพราะว่ามันลดลงนะเลยมันลดนะ
อ๋อ ค่ะ
บาเลยมาพันขึ้นที่สอง พันขึ้นที่สองมันนั่งนี่ละเขายางไปนี่ละ เขาบอกกันหลังเขาเราหลังเขาซื้อเลข
ผีซื้อเลขเป็นว่า
ผีซื้อเลขเขาได้สนใจเขาดอกเขาบอกเองเขา
ค่ะ ค่ะ
ห่วยคนละ ซื้อเลขตีละคนละ เราเลยเขาขอดอกก็มูคน ก็ซื้อจะได้เลยเว้ยคนน่ะมูคนถามกันไม่ยิ่งเนี่ยย่างส่วนกันนี่สองคน
อืม ค่ะ
ค่ะ
จะไปเราหมูเขา บ้านนะห่วย เล่นเงินสองสี่แล้วเว้ยคนน่ะ
เพิ่นเว้ากัน
เออสองสี่คนน่ะ แม่นบ่คนน่ะห้อยซื้อแล้วมัน หกสองแล้วคนน่ะอีหนึ่งว่าอืมเขาบอกกันแน่นี่
เพิ่นเว้ากันอ๋อ
ผีสองตัวเถียงกัน
ผีสองโตว
เลยพันแน่นี่เออ
โอ้ค่ะ
แต่พันที่แรกก็จะให้ ศูนย์ เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
พันที่แรกเพราะเรา
ตัวที่สี่เกียนได้ขี่เกียน
เกียนเป็นเกียนเป็นรถว่าเป็นรถ
อืม
เมื่อกี้มันจะได้ศูนย์เก่าๆนะมันมันรถมาแต้มหนึ่งนะมันก็จะได้ศูนย์เก้าแปดนะ
ค่ะ
มันรถแต้มหนึ่งนะ
อืมค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
พอมันรถมาแต่
ได้ขี่เกียนเป็นรถ
รถเกียนเป็นรถ
เกียนเกียนเป็นรถ
ซื้อเกียนบาดนี้เบิ่งไปเบิ่งมา
มันเป็นรถ
เป็นรถ
รถแล้วก็แล่นตบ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 ไปที่ก็รถเป็นรถไถนา
เออ
เกียร์คุณเราคุณ
ดิ
ค่ะ
ขี่มันเป็นเกียน
แอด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 
เออตะกี้เป็นเกียน
เขาบอกเขาบอกให้คอยฟัง
อืม
บ้านขี่ไปขี่มาว่าเป็นรถนะเขาเลยเขาจะ
ค่ะ
อ๋อ
รถเลขลงนะ
เราว่ามันสิลดแต้มหนึ่งมันสิศูนย์เก่าๆแต่ว่ามันลดแต้ม
ค่ะ
ขี่ไปขี่มาเป็นรถอีแตก
หนึ่งก็ศูนย์
เออรถ
ค่ะตอนตอนแรกๆนั่นขี่เกียนดังแอดแอดไปบัดนี้ขี่ไปขี่มาเป็นกลายเป็นรถ
แตก
อืม
เขาเขานั่งเรื่องกระสอบเขา
ค่ะ
กระสอบเขาใช้เกียนนั่น
ค่ะ ค่ะ
ขี่ไปขี่ไปใกล้เติมละ แน่มันเป็นรถไถนาแล่นตบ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 ก็อ้าวว่ะข่อยนั่งข้างหลังเนาะข่อยนั่งซึ่งเขาหน้าเขาก็ขับไปนะผู้ผู้มันเสียชีวิตไปนั่นน่ะเจ้าไผดอก
ค่ะ อืม ค่ะแต่ว่าเพิ่นว่าผีขับได้บัดนี้
ผีเขาคนใต้ครับ
เกียนนั่น คนตายครับ
อืม
แล้วเขาเลยจะให้เลขตัวนึงที่ให้ศูนย์เก้าแปดนะ
ตก
ศูนย์เก้าแปด
อืม
ตกเกียนนั่นบ่
แต่ว่า รถ
อืมตัวตัวตัวพันก่อนมูลตัวพันพันขึ้นขึ้นแหลกนะ
รถเปลี่ยนเป็นรถน่ะนะแล้วก็ใส่ศูนย์
อืม
ลดลงแต้มหนึ่งเนาะ
เอาลงแต่หนึ่งตะกี้มันจะเป็นศูนย์เก่าๆนั่นล่ะบัดมันกลายมาเป็นรถไถนา
เปลี่ยนเป็นรถ อืมค่ะ
กลายเป็นรถไถนาเป็นรถอีแตก
<laughs> เลยแต่แก อืมแก
แก้เขา
แกเขาก็คอยนั่นล่ะคอยก็นั่งซึ่งเขานั่นล่ะ
แต่เพิ่นบอกให้นั่งเทิง
คอยนั่งซึ่งเขาซึ่งกระสอบเขาเออ
เทิงสอบเขา อ๋อค่ะ
ขี่ไปไปมาว่าขี่ไปมาแล้วเป็นเกียร์โอ้เป็นรถไถนาอ้าว
อืม
เลขมันก็ใช้รถลงแต่หนึ่งนะคือว่านะเลขให้ศูนย์แล้วคนใต้ครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
นี่ศูนย์เก้าแปดตัวว่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ค่ะ
อืม
คนตายก็เป็นศูนย์
ศูนย์อยู่แล้วผู้ใต้นะ
ค่ะ
รถมันก็รถอยู่แล้วแต่มืออยู่แล้วนะรถ
ค่ะ ค่ะ
อันคนสองคนนั่นเพิ่นเว้ากันเรื่องเลขนั่น
อันตอนนั้นผู้หญิงมันมาแต่ผู้หนึ่งยาวกว่านี้ผู้หนึ่งยาวกว่าคนคอยก็แนมอยู่เนี่ยละคนนั้น
ค่ะ
นี่คนนั้นนี่ก็แนมมันซื้อแล้วบ่เว้ยคนน่ะซื้อแล้วคนน่ะซื้อแล้วคนน่ะโอ้ยซื้อแม่นสองสี่แม่นบ่เว้ยเขาจะใส่แม่นหกสองแล้วคนน่ะ
เพิ่นเว้ากัน
เออ
อ๋อ
คอยบ่ปากได้คอยนั่งแนมเขาบอกกันเลย
แต่ว่าลุงหั้นฟังอยู่ซื่อ
เออฟังแต่แต่ว่าหูตัวเลขเขาบอกนะ
ค่ะ
ค่ะ
เลยบ่ได้สนว่าสิซื้อนำเขานะบ่ได้ว่านะเขาก็บอกแต่เขาเองนะเขาสวนกันไว้ก็มาไปซื้อเลขตัวนี้ผีผีอยู่นี่ละมันย่างไปย่างมามันย่างเล่นแต่คนละ
ค่ะ อืม เป็นผู้ชายบ่คะลุง
เป็นผู้หญิงหมด
เป็นผู้หญิง
เออมันย่างหั่นน่ะเล่นแต่พูนละขอบกำแพงพุ่น
ผู้หนึ่งย่างไปพุ่น ผู้หนึ่งย่างมาพี่
เออคนย่างมาแต่พุ่นคนหนึ่ง
เพิ่นก็เลย
สวนทาง
ย่างมาแต่พี่
เอิ้นถาม
กันว่าซั่นซะลุง
อ่ามาใช้ว่าซื้อเออเออว่าซื้อเลขพุ่นน่ะ
เพิ่นสวนทางกันไป
ก็เลยเอิ้นกันเนาะเอิ้นถามกัน
เออ ตัวซื้อตัวใดจะไปซื้อตัวใดพุ่นน่ะว่าจะซื้อแม่มันสองสี่พุ่นได้อีหนึ่งน่ะ
อืม
อีมาพุ่นจะซื้อสองสี่
ค่ะ
อีไปแต่พี่เพิ่นว่าเขามาอยากซื้อหน้าสองสี่ให้ซื้อแม่นหกสองตัวเดียวหรอก
อ๋อ
มันก็ไปแล้วเขาก็แยกกันออกไปเลยนะเขาก็นั่ง
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งนี่มั่นใจว่าหกสองตัวเดียว
เอออีอีมาแต่พุ่นหกสองอีมาแต่พี่สองสองสี่แบบนะ
ผู้ผู้คนหนึ่งนั่นสิมาจากทางวัด
มา มาทั้งผีละทั้งทางนี่ละอีหนึ่งมาทั้งผู้อีเคยไปเคยมาอีมันดำการบอกเลขมันเคยบอกถือหมอนี่
อืม ค่ะ
ตกอันผู้เพิ่นเคยเว้าซื่อนี่เพิ่นเว้าสองสี่บ่
อืม
สองสี่
สองสี่เนาะ
อีอีอีมาปั่นป่วนนั่นก็ว่าหกสองมันนะ
หกสอง
หกสอง
มันมันแน่กันไหนเลขมันมันมันไปตรงกันกันได้เนาะมัน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่สองกันเนาะ
ค่ะ
เลขหัวเมืองนะ
สองสี่กับหกสอง
อืม ค่ะ
ผู้หญิงที่มาให้เลขลุงเต็งถือประจำนี่ก็คือ
แม่นค่ะ
สองสี่เนาะ
เออเออต้องมันว่าเพิ่นว่าเน้นหกกับสามนั่นตะกี้ละเห็นว่ามันเข้างอนว่า
ค่ะ
ค่ะ
อีมันดำตัวนี้ละ
อีดำๆนี่
อีจอย อืมมันดำอีจอยนี่ละ
ว่าหกสามวันนี้เพิ่นว่าหกสอง
อืม
อืม
แต่ว่าก็หมุนหมุนหัวขึ้นก็เป็นเก้าสองเนาะ
แม่น
เออเก้าสองกัน
เป็นเก้าสองเพราะว่าลุงแตงนี่เป็นผู้เฒ่านั่งเทิงเขาเขานี่ก็เป็นเก้าเนาะลุงเนาะ
เขาเก่าอยู่แล้วเขา
ค่ะ
ค่ะเขาเป็นเก้าอยู่แล้วลุงแตงเป็นผู้ชายนั่งเทิงเนาะ
เออผีขับรถ
ค่ะผีขับรถ
คือว่าเขาว่ารถรถ ที่ขับเกียนเกียนใกล้เป็นรถมันหนาก่อน
ค่ะ
เกียนกลายเป็นรถก็เลยมาใส่แปด
แต่ว่า อายุลุงแตง
แปด
ค่ะ
นี่สำคัญคือกันเด้เนาะ
ค่ะจัก
หกสิบแปดปีคือเก่านั่นแหละ
แต่อย่างของเก่านั้นปี
อืม
อย่าง
ใหม่
หกสิบแปดอย่างหกสิบเก้าเนาะค่ะ
คือเก่า เออเคยเขาเก่าปีใหม่
อืม
หกแปดอย่างหกสิบเก้า
เพราะว่าสิปีใหม่
เลยหูเมื่อเออ
งามเลยตัวเล็กงามมือตรงงาม
คือว่ามันจะเข้าอีกอยู่เลยมา
ค่ะ มีแต่ตัวงามๆเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
สองสี่นี่สองสี่สองหกนี่ละมัน สิเข้าเลย
เอาหัวอวยหัวขึ้นเป็นเป็นเก้าสองเนาะ
เออ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงแตงมีหยังเพิ่มบ่ลุง
บ่มีแล้วมีสำนี้ที่พันสำนี้บ่พันจักเทื่อได้บาด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ่พันอยู่ซื่อๆอยู่
ก็คือลุงเพิ่นเว้านี่ก็คือว่าปีใหม่นี่เพิ่นเคยถือเคยหมานเนาะก็ใกล้เข้ามาแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าฝันงวดที่แล้วลุงแตงก็เข้าท่า
ใกล้เข้ามา
หมุนเนาะ
แม่นค่ะ
หมุนกลับเอา คือว่าเลขเพิ่นเข้า แต่ว่ามางวดนี้นี่ ก็ฝันสำคัญมีผีห้องบอกเลขถามไทยกันสวนกันเนาะ
แม่นย่างสวนกัน
ผีผีไปซื้อเลขนั่งฟังเขาบอกกัน
ค่ะผีไปซื้อเลข
นั่งเขาบอกกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อีมันเคยบอกเลขแม่นๆนั่นละ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อีมันเอาเด็กเด็ดเด็ดเด็ดมันว่านั่นละเด็ดตัวนี้มันว่านั่นละ
เด็ดเมืองพี่เด็ดเมืองคนนี่ละ
เด็ดเด็ด
ค่ะ
เด็ดเมืองผีกับเด็ดเมืองคนเพิ่นก็บอกถือมาแล้วเนาะลุง
คอย เออ บอกว่าเราคอยว่าเด็ด
ค่ะ
เจ้านี่ละ
คอยว่าสองแปดมันว่าแม่นสองแปดมันว่ามัน
ค่ะ
มันว่าหกสามมันว่ามันก็แม่นของมันออกของมันนี่หกสามก็กระเทยเห็น
อืม
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
ค่ะ มางวดนี้เพิ่นก็บอกว่าสองสี่เนาะ
สองสี่สองหก
แต่ว่า
หกสองคนนั้น
ผีผู้หญิงคนนี้บ่เคยเห็นจักมาแต่ไสเพิ่นว่าหกสอง
เอ
ก็บอกหกสอง
อย่างมาเอิ้นว่าหกสองคนให้ไปซื้อหกสองคนว่านะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
แต่อีนั่น
ถ้าเป็นหัวขึ้นเป็นเก่านี่ลุงมักบ่เก้าสองนี่
กับเป็นเก่าเนาะ
แล้วแต่แล้วนอนแต่นั่นเอา
แล้วแต่ท่านผู้ชมเพิ่นมักเนาะ
ค่ะ
เออให้แต่
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของลุงแปง มีหยังเพิ่มบ่ลุง
ก็มีซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
บ่มีคำนี้ล่ะพันคำนี้บ่พันจักเทื่อบาดนี่
ค่ะขอบ
อืม
บ่พันรู้ดอกเดียว
ค่ะขอบ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้มาสรุปตัวเลขของลุงแปงเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขลุงแปง ศูนย์เก้าแปดสองสี่ หกสองค่ะ ค่ะ ศูนย์ กับ ฝันเห็นผีเนาะค่ะ ผีขับเกวียนค่ะ ขับไปขับมา กลายเป็นรถอีแตกเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็เอาศูนย์เก้าแปดค่ะ สอง สี่นี่ก็เพิ่นฝันว่าผู้หญิงเนาะค่ะ ย่างสวนทางกันมาเนาะค่ะถามกันซื้อเลขค่ะ ผู้หนึ่งว่า สิซื้อ สองสี่ผู้หนึ่งว่าสิซื้อ หกสองค่ะ อายุลุงแปงนี่ก็หกสิบแปดย่างหกสิบเก้าค่ะ วันที่สองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆแห้งๆปังๆ ไปกับความฝันของลุงแปงเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขดีๆอยู่หมองใด เจ้คำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ